สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ พามาชมกับบ้านริมคลองค่ะ หน้าบ้านมีลานออกกำลังกายเป็นสวนสาธารณะด้วยนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะทุกท่านบรรยากาศดีนะคะ มีความเป็นส่วนตัว อยู่บนพื้นที่ 43.9 ตารางวานะคะ ภายในบ้านก็พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอย 148 ตารางเมตรค่ะ เป็นบ้าน 2 ชั้น มีเรือนรับรอง 1 หลังนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และมีห้องครัวด้วยนะคะ กว้างขวางค่ะ พร้อมกับมีพื้นที่ต่อเติมสิ่งปลูกสร้างหรือตกแต่งสวนได้อีกนะคะ ยังมีพื้นที่ว่างค่ะ สามารถทำประโยชน์ได้อีกนะคะ ตรงนี้นะคะมาในราคาพิเศษค่ะ ขายที่ราคา 3,169,000 บาท ค่าโอน 50/50 ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เจ้าของขายเองค่ะ พื้นที่ 43.9 ตารางวานะคะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นฝั่งตรงข้ามเป็นสวนสาธารณะหมู่บ้านนะคะ ด้านข้างบ้านติดกับคลองธรรมชาติค่ะ ส่วนภายในบ้านนะคะ ตามรูปเลยนะคะ พร้อมอยู่อาศัยค่ะ จัดสรรปันส่วนไว้อย่างดีนะคะ อย่างลงตัวค่ะทุกท่าน แยกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ สวยพร้อมอยู่ บรรยากาศดีพื้นที่กว้างด้วยนะคะ ด้านข้างบ้านติดคลองธรรมชาติด้วยค่ะ บรรยากาศสุดฟินเลยนะคะ แถมอยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ บ้านหลังนี้ล้อมรอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้ห้างเซ็นทรัลเวสเกต อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ด้วยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร ตลาด และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันค่ะ ทำเลดีๆนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะทุกท่าน พื้นที่จัดสวนก็มีนะคะ สบายๆค่ะ ผู้สูงอายุก็อยู่ได้นะคะ อยู่กันอย่างเงียบสงบ แต่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 49/1 ซอยแก้วอิน ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี มีคลิปพิกัดของแปลงนะคะ ใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปชมได้นะคะ โทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน สามารถติดต่อคุยเจรจากับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนนะคะ นี่เป็นลำคลองน้ำข้างบ้านนะคะ แอดมินก็ได้ใส่รายละเอียดและเบอร์ติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปหากท่านใดไม่สะดวกโทรนะคะ ท่านสามารถแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ